มาโฟโต้ไฟล์แจ้งวัฒนะ โทรมาก่อนแล้ว มากลัวของไม่มีนี่ ไปเดินโฟโต้แฟร์ไม่โดนอะไรเลย ปรากฏว่ามาวันที่ 11 11 กดของโฟโต้ไฟล์มา1อัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไร การเลย เรามาดูกันเลยดีกว่า อ่ะแกะ
พี่แกะเลย
ให้เลยด้วยอ่ะผมแกะเองนะได้
ใช่
มันดึงเข้ามานิดนึง ครับเดี๋ยวนะ คือสมัยก่อนเนี้ยเวลาซื้ออะไรก็จะกล่องใหญ่ๆ วันนี้ซื้อของเล็ก จะไปใช้ต่างประเทศ การแบกกล้องใหญ่ไปก็กระไรอยู่ โอ้ มีเมมแถมด้วย โอ้โห แล้วก็เอกสารทั้งหลาย
ดูนั่นนี้
อ๋อริมนี้ โอเค มาแล้วข้างใน มี โอ้โห คือเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้กล้องแบบนี้ไปเที่ยว เพราะว่า กล้องทำงานเนี่ย ไม่ไหว มันหนักเกินไป ก็เลยตัวนี้เดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศละ แม้กระทั่ง APS-C mirrorless อะไร ก็ยังใหญ่เกินไปอยู่ดีที่มีอยู่ ก็เลยต้องเป็น ตัวนี้ แล้วก็พอดีเมื่อวาน 11/11 เขาลดเยอะ ไปสืบราคาที่ โฟโต้แฟร์มาแล้ว ปรากฏว่า ราคาทั่วไปอ่ะไม่โดนเลย เหมือนไปซื้อตามปกติเลยลดไม่เท่าไหร่ ก็เลย รอดู Lazada 11 11 ในที่สุดก็โดน ก็ตัวนี้ก็ง่ายๆ มีแบตหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ สงสัยไม่มีแบต ง่ายๆ แต่ถ้ามีแบตนะพอเปิดนี้แล้วมันจะขึ้นมาเลย อ๋อ นี่ แบตจะอยู่ในนี้ นี่แบตเตอรี่ อ๋อ ไอ้นี่มัน ถุงนี้มันขนฟู แบตเตอรี่จะอยู่อันนี้ โอเคนะ น่าจะมีไฟอยู่บ้าง ปรากฏว่า ดี มี 64 กิกมาให้1อัน ใส่ไปเลย ไม่เก็บไว้ทำอะไร หวังว่ามีไฟนะ ปั๊บ ไม่มี
ต้องไปชาร์จก่อน
<laughs> ต้องชาร์จก่อน ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ